เมื่อก่อน
อะไรมันเย็นเนาะ
ไม่ใช่ไม่เช้าเขากินไม่เช้า
ผมเอง
มันเย็นอากาศมันเย็น
เออ
ใช่
เดียวอะไร
ผมกินแบบเป็นไฟ
ไม่เป็นมีอีกทีอีกทีกี่โมง
ไม่มีแล้ววันนี้
รอ
เออ
เอาอะไร
ฮะ
ไปรถ
เราเล่นเราเล่น
โอ้โห
เราเล่น
อุ้ยไลฟ์อยู่ไม่ใช่เหรอไม่เอา สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราไม่มีซีนถ่ายแล้วนะครับ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วมีคิวพรุ่งนี้ครับ แล้วก็เราว่าจะไปเดินเที่ยวคน
ยิ้วปวดคออยู่อ่ะอันนี้คือตัวแฮมเบอร์เกอร์ของบ้านบอลวินอีกอันนึงดีกว่านี่ อันนี้เป็น น้ำเป็นน้ำ
ซึ่งเรื่องน้ำเนี่ยคือมีเพื่อนผมคนหนึ่งที่แบบเขามาสั่งบ่อยมากเดี๋ยวผมจะลากเขามาแบบมาคุยให้อามาครับผม
ยังไม่ได้สั่งเลยเถอะ
ก็คือ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Broccoli Boy
ผมไม่ส่งคุยกัน ก็คือเป็นน้ำของบ้านนะยินวอ
ยินวอ
ไฟโตวีมาร์กนี่ อร่อยมากกินแล้วไม่กิน
จริงป่ะสั่งได้เลยป่ะ
สี่แก้ว สั่งได้
เอากีวีโซดา
พี่พี่บอกว่าหมดแล้วครับหมดแล้ว
อ๋อนี่สั่งสั่งสดเลย
ใช่
พี่
เรียว
ยินจะสั่งอะไรพี่ตอบหมดแล้วนะคะหมดแล้วนะคะใช่ไหมเป็นมุกอะ
เห็นไหม
แล้วขายดีมากๆเลย
งั้นเอาสตรอเบอรี่ค่ะ พี่บอกว่าอ๋อสตรอเบอรี่ก็หมดแล้วลูกเมื่อกี้มีอยู่แต่เมื่อกี้มันลูกหมด
ไม่ต้องตอบหมดแล้ว
เอาสตรอเบอรี่โซดาก็ได้ครับ
กินเป็นเหรอสตรอเบอรี่โซดา หน้าเราออกจะหวานหวานอย่างนี้นะต้องกินพวกนี้แบบนมนมชมพูอย่างนี้เปล่า
สตรอเบอรี่ หวานหวาน
ไม่หวานไม่หวานมันเปรี้ยวโซดา
ซึ่งร้าน
เถียงเหรอมึงเถียงหัวฟอนฟ้องเถียงหัว
เป็นพิธีกรกันต่อนะครับเป็นลูกค้า
มาคุยกันก่อนทำไม เราถึงมารอกินน้ำที่นี่ ตรงนู้นก็มีอะไรให้กิน
ก็เพราะว่า
เพราะว่าอร่อยไง
ใช่ครับเพราะว่าร้านนี้
นี่เขาไปเล่นไปเมื่อคืนเมื่อคืนเขามี moment นะสองคนนี้
จริงเหรอ
ด้วยกันนอนด้วยกัน
ก็ทุกคนนอนสองคนกันหมด
พี่นอนคนเดียว
อาบไม่ไม่อาบน้ำอยู่อยู่ดีไฟดับ
เฮ้ย
เราก็นึกว่าแบบเอ้ยเขาไปดึงคีย์การ์ดออกหรือเปล่าไฟดับเปล่าไอ้นี่ปิดไอ้นี่ปิดไฟ
ไม่เขาไลฟ์อยู่ไงเขาบอกว่าปิดไฟห้องน้ำที่บูมก็เลยอาทำมันก็ไปทวิตลงทำไมใครปิดไฟห้องน้ำ
เขาบอกให้ฆ่าพี่บูมมึงทำไหม ผมไม่เชื่อมันง่ายนะ
เชื่อเชื่อเชื่อ
อิจฉาอิจฉาเลยเมื่อคืนมีคนนอนสองคน
อ่ะเราไม่ได้นอนสองคนเหรอ
พี่นอนคนเดียว
เอาทำไมแล้วแล้วทำไมทำไมถึงนอนคนเดียว
ก็อย่าพี่พูดเลย อย่าพูดอย่าพี่พูดเลยเรื่องมันยาว
อ่ะร้านสุดท้ายแล้ว
แล้วสุดท้ายว่าดีว่า ของร้านน้องวอลจะ support ไปมิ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 เหรอมิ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 
เป็นร้าน
หมีป่ะหมีหมีหรือเปล่า
ทาโกยากิ
ทาโกยากิหมดแล้วใช่ไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยอร่อย
อร่อย
มันหนักมากเสียว่ากินเหมือนกัน
ถ้าเป็นร้านอื่นจะแบบปลาหมึกประมาณแบบสามสิบแป้งประมาณเจ็ดสิบ
นี่แล้วถ้าเป็นร้านนี้ล่ะ
แป้งล้วนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้ย
ตายแล้ว
อร่อยที่เรากินไม่ไม่ไม่ใช่ทาโกะแท้นะ
ก็ไงครับ
เป็นทาโกะแท้ทำจากลูกปิงปอง เอามาลวกๆให้มันนิ่มๆที่เรากินๆคือลูกปิงปองเออ
อ๋อ ไม่ใช่เด้ออันนี้ก็มีประมาณนี้ครับใน
เออ
food truck ของวันนี้นะครับผม
เออ
อืม
อาจจะที่เห็นนี่คือไม่ได้หมดนะมันสามารถมาสั่งแล้วได้กินร้อนๆเลยต้องสั่งกันเราพวกเรากินกันแบบเยอะมากวันนี้กินกันเยอะมากจริงๆ
ก็น่าจะ ใช่ใช่
เอาตรงนะรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้องด้วยเวลามาออกกองเนี่ยคือแบบตั้งหน้าตั้งตารอออกกองเลยจริงไหม
ใช่ครับ
แบบอย่าออกกองว่าออกกองประหยัดเงิน
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อกินฟรีกินข้าวกองอะดิ
ผมกำลังจะกำลังจะพูดอุ้ยพี่อยากถ่ายหนังมากเลยใช่ไหมอะไรเงี้ย
ไม่ไม่บางบางวันไม่มีถ่ายก็มา
เออ
อ่า
จะได้ไม่ต้องจะได้ไม่ต้องเสียค่าข้าว
เอางั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามุกนี้ดีกว่าให้น้องเล่นมุกดีกว่าให้น้องเล่นมุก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 มันไปขยี้ได้ลูกไป
ไม่มีมุกแล้ว
ก็ที่แกเล่นเมื่อกี้แหละไม่เป็นไรเออ
อ่ะเหรอ อ่ะพี่พี่ต้องเปิดก่อน
ห้าสี่สามสองตรงนะพี่เนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอคอยวันถ่ายเลยนะ
โอ้พี่คือพี่อยากเจอว่าผมใช่ไหมฮะ
มันประหยัดเงินกันค่าข้าวเลย
อ่าโอเค
ประหยัดเงินค่าข้าวเลย
อ่าแล้วใส่เอฟเฟกต์ตึ้งเลยโอเค
จริงเอออีกอย่างหนึ่งไม่ให้อิ่มคนเดียวนะอิ่มทั้งบ้าน
เอาคือแบบมันจะมีที่เหลืออยู่ใช่ไหมพี่ก็เอากลับ
อิ่มทั้งวัน
คือเอาตรงอ่ะด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบเสียใจของพวกนี้คือของทุกคนอาจจะคิดว่ามันเยอะจะกินหมดแล้วหมดจ้ะเพราะมันไม่ได้มีแค่นักแสดงมันมีหลายส่วนมาก
บ้านไปด้วย ใช่
พี่ทีมงานทีมไฟทีมกล้องบางทีสถานที่เราไปยืมถ่ายเงี้ยก็จะมี่เจ้าที่คอยดูแลเราเงี้ยแล้วก็ให้เขากินด้วยอะไรเงี้ยเหมือนที่
ใช ใช่
ใช่
เรามาที่มอขอนแก่นเงี้ยบอกเลยเจ้าที่ตั้งแต่ตรวจ คัดกรองทุกอย่างเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลความสะดวกสบายในมหาลัย
ใช่ เอ ที เคครับผม
ได้กินหมดทุกคนบอกเลย
ใช่รวมถึงพ่อแม่พี่เล็กด้วยนะครับเด็กหลานที่บ้านได้กินหมดเลยนะ
ดูพ่อแม่พี่ก็กิน แต่วันนี้เป็นพ่อแม่ไม่กินนะว่าวันนี้ยังไม่กลับ
โอเคครับ
เอาตรงอะพี่พูดตรงอะเมื่อกี้นักศึกษาเดินมา
อืม
นักศึกษาเดินมาเขานึกว่าเป็นร้านขายของ
อ่า
อืม
พี่ก็บอกว่าเขาเขาก็ซื้อเขากินแล้วเขาก็จ่ายตังค์ไหมเขาไม่เอาเขาไม่เก็บเขาให้ฟรีเขาก็งงว่าคืออะไรพี่พี่อยู่ที่อธิบายว่ามันคือ
อ่า
food support ค่ะทั้งหมดนี่คือแฟนคลับหนูคนเดียวเขาก็ส่งมา
อ่า
อ๋อ
อ่า
ก็อธิบายดีทุกอย่างเลยเสียอย่างเดียวเลยเคลียร์เป็นของหนูหมดเลย
ทุกอย่าง ของหนู ซึ่งถ้าเกิดอยากส่ง food support ให้มาริดาวิกานะไม่ต้องส่งอะไรไปเยอะ
ยังไงครับ
หมูกระทะหมูกระทะหมูกระทะสิบชุดพอ
โอ้โหไม่ไม่เยอะไม่เยอะก็แค่หมูกระทะอย่าง
อ๋อหูสิบชุดพ่อเหรอ
หมูกระทะเดียวเอาเตาด้วยนะยังไม่มีเตา
เดียวไม่เยอะไม่เยอะ
เฮ้ยเขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้วไปเร็วไปเปลี่ยนชุด ไปไปไป
โอเคเดี๋ยวขอให้น้องเปลี่ยนชุดก่อนว่าเราจะย้าย location
ให้ให้บีเวอร์กับบูมไปก่อนแล้วเล็กเล็กปิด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 ตรงนี้
บาย
เจอกันลูกเจอกัน
เล็กปิดตรงนี้
ซึ่งเขามีถ่ายอย่างมา
อ่ะฟองฟองปิดปิดตรงนี้นี่
อะไรนะครับ
ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้เนอะเบื้องหลังของ food support และ food truck เราก็ลาไปก่อนบทไปก่อนแต่ครั้งหน้าก็มีอีกแต่ต้องรอดูว่าเราจะพาไปตะลุยเบื้องหลังยังไงใช่ไหมน้องฟองอาจจะพาไปดูห้องแต่งตัวน้องฟอง
ใช่แล้วครับ หรือว่าห้องอาบน้ำพี่เล็กครับ
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ฟองดูเมื่อวานใช่ไหมดูพี่พี่รู้
เมื่อวาน
โอเคนี่เราสองคนแล้วก็สี่คนแหละน้องไปเปลี่ยนชุดแล้วสี่คนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ลาลาในไลน์ด้วย
เอาไลฟ์อยู่เหรอบ๊ายบายค่ะวิ
บ๊ายบายครับ
วิไลฟ์อยู่เหรอแล้วเราก็เอาเราพี่ไม่รู้พี่พี่นึกว่าอัดไอ้
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ตั้งนานแล้วด้วย
story บ๊ายบายค่ะคนแฟนคลับค่ะ love you นะจ๊ะขอบคุณนะคะ